สวัสดีค่ะ หายไปนานเลย ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับพวกเราในซีรีส์หุ่นยนต์เดินตามเส้น หลังจากที่เราได้ทดลองสร้างหุ่นยนต์เดินตามเส้นแบบสองเซนเซอร์กันไปในคลิปที่แล้ว เราก็จะเห็นนะคะว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยสามารถเดินตามเส้นได้ก็จริง แต่ว่าการเดินตามเส้นของหุ่นยนต์เนี่ยยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ ทั้งเดินได้ช้าแล้วก็ไม่ smooth เลย ในวันนี้เราก็เลยจะมาพัฒนาหุ่นยนต์ของเราให้เดินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการเพิ่มเซ็นเซอร์ตรวจจับเส้นหรือ ไอ อาร์ sensor ขึ้นมาอีก สอง ตัว ก็รวมเป็น สี่ ตัวแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนอัลกอริทึมในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์เพื่อให้สามารถเดินได้ตรงมากขึ้น แกว่งไปมาน้อยลง แล้วก็ยิ่งสามารถเดินได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของการต่อวงจรก็คล้ายเดิม แค่เพิ่มเซ็นเซอร์ขึ้นมาอีก สอง ตัว ใช้ output pin ของ ไอ อาร์ sensor เป็น Digital Output เหมือนเดิม โดยต่อ pin output ของเซ็นเซอร์เนี่ยเข้ากับ Analog pin ของ Arduino ซึ่ง ไอ อาร์ sensor ตัวซ้ายสุดเนี่ยเราจะต่อเข้ากับ เอ ศูนย์ ถัดมาเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง และขวาสุดเชื่อมกับ เอ สาม ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมอีกก็คือเซ็นเซอร์ต่างก็ต้องมีการต่อเข้ากับไฟเลี้ยงแล้วก็ ground ด้วยในส่วนของการติดตั้ง เราได้ติดตั้ง ไอ อาร์ sensor ไว้ด้านหน้าของหุ่นยนต์เหมือนเดิม เพื่อให้เซ็นเซอร์แต่ละตัวเนี่ยตรวจจับว่าหุ่นยนต์มันอยู่ในตำแหน่งไหน คร่อมเส้นสีดำอยู่หรือเปล่า แล้วมันตรวจยังไงก็คือตอนนี้เรามี ไอ อาร์ sensor ทั้งหมด สี่ ตัว เพื่อให้เข้าใจตรงกันจะขอเรียกเซ็นเซอร์ตัวซ้ายสุดเป็นเซ็นเซอร์ เอ ศูนย์ ถัดมาเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วขวาสุดเป็น เอ สาม นะ ตาม pin ที่มันเชื่อมต่อกับ Arduino เลย และจากรูปตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่าเซ็นเซอร์สองตัวกลางเจอเส้นสีดำ และเซ็นเซอร์ เอ ศูนย์ ที่อยู่ด้านซ้ายสุด กับเซ็นเซอร์ เอ สาม ที่อยู่ด้านขวาสุดตรวจเจอสีขาวทั้งคู่ แบบนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของหุ่นยนต์ซึ่งคร่อมอยู่บนเส้นตามที่เราต้องการเลย เราสามารถสั่งให้หุ่นยนต์เดินตรงต่อไปได้ เพราะถ้าหุ่นยนต์อยู่ในลักษณะนี้แสดงว่ามันกำลังเดินตามเส้นอยู่นั่นเอง โอเค แต่ถ้าหากหุ่นยนต์มันเริ่มเดินไม่ตรงเส้น อย่างกรณีนี้มันเดินเอียงไปนิดนึงที่มีเพียงเซ็นเซอร์ เอ สอง ตรวจเจอเส้นสีดำ แบบนี้หุ่นยนต์มันก็ควรจะเลี้ยวขวากลับไปนิดนึงใช่ไหม แต่ถ้าหากหุ่นยนต์มันเริ่มเดินเอียงมากกว่าเดิม อย่างรูปนี้ที่เซ็นเซอร์ เอ สอง และ เอ สาม เจอเส้นสีดำ มันก็ควรจะเลี้ยวหักกลับไปเยอะหน่อย เพื่อที่จะทำให้เซ็นเซอร์สองตัวกลางอยู่ในเส้นสีดำนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นหลักการคร่าวๆที่ก็ค่อนข้าง make sense ว่าถ้าเอียงน้อยก็ให้เลี้ยวนิดนึง แต่ถ้าเอียงเยอะก็ให้เลี้ยวเยอะหน่อย ถ้าหากพอเข้าใจแล้วก็ลองมาดูภาพรวมของกรณีต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อหุ่นยนต์เดินไปตามเส้นกัน และเพื่อให้ทำความเข้าใจต่อได้ง่าย จะขอกำหนดตำแหน่งต่างๆของหุ่นยนต์เมื่อเดินบนเส้นเป็นเจ็ดตำแหน่งดังนี้เลย ตามกรณีที่สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งตำแหน่งที่เราต้องการให้หุ่นยนต์เดินเนี่ยก็คือตำแหน่งที่มี position เท่ากับสี่เนาะ เพราะเราอยากให้มันเดินคร่อมเส้นไปได้ ต่อไปก็มาดูโค้ดกันในส่วนของการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ แล้วกำหนดเป็นตำแหน่งต่างๆ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะ เริ่มต้นจากมีแค่โค้ดของมอเตอร์ที่เคยเขียนไว้แล้ว ก็จะมีการกำหนดตัวแปรต่างๆ ที่ใช้ควบคุมทิศทางมอเตอร์ ควบคุมความเร็วมอเตอร์ และตรงฟังก์ชัน Setup ก็จะมีการกำหนดค่า pin ต่างๆ ที่เชื่อมกับมอเตอร์ให้เป็น Output แล้วก็ฟังก์ชัน Loop ก็ยังไม่มีโค้ดอะไร เราก็จะเริ่มต้นจากการประกาศตัวแปรเซนเซอร์เป็น array ที่ใช้เก็บค่าจากเซนเซอร์ทั้ง สี่ ตัว แล้วก็ประกาศตัวแปร position เพื่อเก็บค่าตำแหน่งปัจจุบันของหุ่นยนต์ ประกาศฟังก์ชัน read sensor value ในส่วนของฟังก์ชัน setup ก็จะกำหนด pin mode ของเซนเซอร์ทั้ง สี่ ตัวให้เป็น input หลังจากนั้นก็เขียนฟังก์ชัน read sensor value ขึ้นมา เริ่มจากอ่านค่าของเซนเซอร์แต่ละตัวที่เชื่อมต่อกับ pin เอ ศูนย์ ถึง เอ สาม และเก็บค่าสถานะของเซนเซอร์แต่ละตัวไว้ใน array sensor หลังจากนั้นเราจะมากำหนดค่า position ต่างๆ ตามกรณีด้านขวามือเลย อย่างเช่น ถ้าเซนเซอร์ศูนย์ตรวจเจอพื้นสีดำ และเซนเซอร์ตัวอื่นตรวจเจอพื้นสีขาวหมด ก็ให้ position มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ที่เหลือก็เขียนเงื่อนไขต่างๆ ตามรูปด้านขวามือเลย สุดท้ายในฟังก์ชัน loop ที่จะทำงานซ้ำๆตลอดเวลา เราก็จำเป็นต้องมีการให้อ่านค่าจากเซนเซอร์ด้วย ถ้าเขียนโค้ดอ่านค่าเซนเซอร์ แล้วเอามากำหนดเป็นค่า position ต่างๆ ได้แล้ว ก็ไปต่อกันที่อัลกอริทึมในการสั่งให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่กันได้เลย ในที่นี้เราจะใช้หลักการของระบบควบคุมที่เรียกว่า feedback control loop ซึ่งก็มักจะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือ มี input เป็นค่า set point ซึ่งก็จะเป็นค่า output ที่เราต้องการ ในที่นี้เราต้องการให้ set point ก็คือตำแหน่งของหุ่นยนต์ที่อยู่กลางเส้นหรือ position เท่ากับสี่นั่นเอง output หรือค่า พี วี เป็นค่าที่เราต้องการควบคุม ในที่นี้ก็คือตำแหน่งปัจจุบันของหุ่นยนต์ หรือก็คือค่า position ซึ่งสามารถมีค่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด โดยที่จะใช้เซ็นเซอร์ในการวัดค่าปัจจุบันของหุ่นยนต์ หรือค่า output นี่แหละ เพื่อที่จะนำไปคำนวณแล้วก็ประมวลผลต่อไป Controller จะทำหน้าที่ในการควบคุมตำแหน่งของหุ่นยนต์ให้เป็นไปตามค่า set point ที่เราต้องการ Controller ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ พี ไอ ดี Controller ซึ่งเราจะพูดรายละเอียดหลังจากนี้นะ ส่วนประกอบต่อไปก็จะเป็น System หรือว่าระบบของเรา ซึ่งก็คือมอเตอร์และตัวขับมอเตอร์ ที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมความเร็วในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ ซึ่งก็จะมีผลโดยตรงกับตำแหน่งของหุ่นยนต์ที่เราต้องการควบคุมนั่นเอง ส่วนหลักการทำงานคร่าวๆของ Feedback Control Loop นี้ก็คือ เริ่มต้นเราจะกำหนดค่า Set Point ที่เราต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไป ซึ่งก็คือค่า Position เท่ากับ สี่ ส่วนเซนเซอร์ก็จะวัดค่า พี วี ที่เป็นค่าปัจจุบันของหุ่นยนต์ หรือก็คือ output ของระบบ ซึ่งก็จะได้ค่า position ที่สามารถมีค่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด อย่างที่เราเขียนโค้ดไปก่อนหน้านี้ และถ้าหากเราเอาค่า พี วี ที่เซนเซอร์วัดได้ หรือค่า position ของหุ่นยนต์ในปัจจุบัน มาเปรียบเทียบกับค่าที่เราต้องการ หรือก็คือค่า set point ก็จะมีค่าเท่ากับ error ที่เกิดขึ้น ซึ่งค่า error นี้เราก็จะไปเข้าตัว controller controller เนี่ยก็จะทำการปรับเปลี่ยนค่า control input ที่จะไปควบคุมระบบอีกที ซึ่ง controller เนี่ยก็จะพยายามปรับปรุงค่า พี วี ให้มันดีขึ้น ให้ค่า พี วี เนี่ยมีความใกล้เคียงกับ set point ที่เราตั้งไว้ หรือว่ามี error ที่ลดลงนั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าในคลิปนี้เราจะใช้อัลกอริทึมที่เรียกว่า พี ไอ ดี controller ซึ่งก็จะถูกสร้างขึ้นโดยใช้ผลรวมของ สาม เทอมก็คือ proportional integral และ derivative term ตามตัวย่อของ พี ไอ ดี เลย proportional term เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เนื่องจากมีหน้าที่ในการลดค่าความผิดพลาดโดยตรงเลย แต่ในบางครั้งการใช้เทอมนี้เพียงเทอมเดียวเนี่ยก็ยังคงเกิด error ได้อยู่ ก็เลยมี integral term ซึ่งจะทำหน้าที่ในการลดค่า error ลง แต่การมีเทอมนี้จะส่งผลให้ต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงค่าเป้าหมายที่เราต้องการ ส่วน derivative term เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในการเร่งให้ระบบเนี่ยเข้าใกล้ค่าเป้าหมายได้เร็วมากขึ้น พี ไอ ดี controller เนี่ยก็จะมีค่าคงที่ทั้งหมด สาม ตัวก็คือ เค พี เค ไอ และก็ เค ดี ซึ่งเราสามารถปรับค่าเหล่านี้ได้ตามเหมาะสม เพื่อให้ง่ายในการเขียนโค้ดต่อไป เราสามารถประมาณค่า integral แล้วก็ derivative ของ error ได้ดังนี้ integral term เนี่ยจะคำนวณจากผลรวมของค่า error ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ส่วน derivative term เนี่ยจะคำนวณว่าค่า error เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของ Feedback Control Loop ที่ใช้ PID Controller เข้ามาควบคุมให้ Output เนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการ ซึ่งการใช้ Controller มาควบคุมความเร็วมอเตอร์ ถ้าเป็น PID Controller เนี่ยก็จะมีค่า Control Input ที่จะไปควบคุมมอเตอร์ตามสูตรนี้เลย ที่มีทั้ง สาม เทอมคือ P I แล้วก็ D แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นจะขอยกตัวอย่างเป็นใช้แค่ P Controller ก่อน ก็คือจะมีแค่ proportional term ตามสูตร ค่า control input ที่จะไปควบคุมความเร็วมอเตอร์ ก็จะเท่ากับค่า gain เค พี คูณกับค่า error ซึ่งค่า control input ที่ได้จาก P controller เนี่ย ก็จะไปควบคุมความเร็วของมอเตอร์ล้อทั้ง สอง ตัว และการที่เราควบคุมความเร็วของมอเตอร์ มันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางของหุ่นยนต์ที่อยู่บนเส้นให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าเราต้องการให้หุ่นยนต์มันเลี้ยวซ้าย เราก็แค่ให้ล้อซ้ายมันหมุนด้วย speed ที่น้อยกว่าล้อขวา แต่ถ้าต้องการให้เลี้ยวขวา ก็ให้ล้อขวาหมุนช้ากว่า และถ้าต้องการให้หุ่นยนต์เดินตรงไปข้างหน้า ก็แค่ล้อทั้งสองหมุนด้วยความเร็วมอเตอร์ที่เท่าๆกัน แค่นี้เองค่ะ จากสูตรเพื่อหาค่า control input ที่จะเอาไปควบคุมความเร็วของมอเตอร์ ก็ต้องเริ่มจากหาค่า error ก่อนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากสูตร ค่า error เท่ากับค่า position ที่เซนเซอร์วัดได้ลบกับค่า position ที่เราต้องการ ซึ่งตำแหน่งเป้าหมายของหุ่นยนต์ที่เราต้องการให้เคลื่อนที่ก็คือตำแหน่งที่มีค่า position เท่ากับ สี่ ส่วนค่า position ที่เซนเซอร์วัดได้ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาทำให้หุ่นยนต์มันก็จะมีค่า error ที่เปลี่ยนไปตามเวลานั่นเอง ยกตัวอย่างเป็นตอนที่หุ่นยนต์มันเอียง อยู่ในตำแหน่งที่มีค่า position เท่ากับ สาม ก็จะมีค่า error เท่ากับลบหนึ่งส่วนค่า เค พี เป็นค่าที่เราสามารถปรับจูนให้เหมาะสมกับงานของเราได้ สมมุติเรากำหนดเป็น สิบ ก่อน เสร็จแล้วค่า control input เราจะไปควบคุมความเร็วของมอเตอร์ยังไง ในที่นี้เราจะใช้วิธีการก็คือ เราจะกำหนดค่า initial speed ของมอเตอร์ไว้ค่าหนึ่ง แล้วไปลบหรือบวกกับค่า control input ที่ได้จาก controller ล้อขวากับล้อซ้ายก็สลับเครื่องหมายกัน อย่างเช่น ถ้าค่า control input มีค่าเท่ากับลบสิบ แล้วเราให้ initial speed เท่ากับ ห้าสิบ กำหนดความเร็วล้อซ้ายเท่ากับ initial speed บวกค่า control input ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ ส่วนความเร็วล้อขวาเท่ากับ initial speed ลบกับค่า control input ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ ถ้าหากความเร็วของทั้งสองล้อไม่ได้ต่างกันมากแบบนี้ หรือถ้ามองในมุมที่ว่า error เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยมันเอียงแค่นิดเดียว เวลาจะเลี้ยวกลับมาในตำแหน่งที่เราต้องการเลี้ยวกลับมาแค่นิดเดียวก็พอ แต่ถ้าค่า error มันเยอะหรือว่าความผิดพลาดมันเยอะเนี่ย มันก็ควรจะเลี้ยวเยอะหน่อย มาดูกันว่าวิธีนี้จะใช้ได้จริงไหม ก็คือ ถ้าให้หุ่นยนต์อยู่ในตำแหน่งที่เอียงเยอะ อย่างเช่น ตำแหน่งที่มีค่า position เท่ากับ เจ็ด ก็จะมี error เท่ากับ สาม ถ้าให้ค่า gain เท่าเดิมคือ สิบ ค่า control input ก็จะเปลี่ยนไปตามค่า error ก็คือ gain สิบคูณสามเป็น สามสิบ แล้วถ้าให้ initial speed เท่ากับ ห้าสิบ เหมือนเดิม ความเร็วล้อซ้ายก็จะเท่ากับ ห้าสิบ บวก สามสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ส่วนความเร็วล้อขวาเท่ากับ ห้าสิบ ลบ สามสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ก็จะเห็นว่าความเร็วของทั้งสองล้อค่อนข้างต่างกันมาก หรือว่า error เยอะก็จะเลี้ยวเยอะหน่อยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ ก็น่าจะเข้าใจหลักการคร่าวๆกันแล้วสำหรับการใช้ controller ไปควบคุมความเร็วของมอเตอร์ แต่ถ้าใช้ PID controller เนี่ย ค่า control input ก็จะมาจาก สาม เทอมเนอะ ทั้ง proportional integral แล้วก็ derivative term ก็ไปเขียนโค้ดกันต่อเลย เริ่มต้นจากการกำหนดค่าตำแหน่งที่เราต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไป ก็คือตำแหน่งที่มีค่า position เท่ากับ สี่ ไว้ในตัวแปร target และจากเดิมในฟังก์ชัน loop เรามีการเขียนฟังก์ชัน read sensor value ไว้ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะอ่านค่าจากเซนเซอร์ แล้วเอามากำหนดเป็นค่า position ต่างๆ และก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าหากเราเอาค่าที่เซนเซอร์วัดได้ หรือก็คือค่า position ของหุ่นยนต์ในปัจจุบัน มาเปรียบเทียบกับค่าที่เราต้องการหรือก็คือค่า target ก็จะมีค่าเท่ากับ error ที่เกิดขึ้น ซึ่งค่า error นี้ก็จะไปเข้าตัว controller เราก็เลยจะเริ่มต้นด้วยการหาค่า error ก่อน ต่อไปเราจะเขียนฟังก์ชัน controller ขึ้นมา ก็เริ่มจากการประกาศฟังก์ชันขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็มาเขียนโค้ดภายในฟังก์ชัน calculate P I D กัน ฟังก์ชันนี้เราจะรับค่าจาก error มาคำนวณด้วย ก็ตามสูตรค่าที่ได้จาก P I D controller ก็จะเท่ากับผลบวกของทั้ง สาม เทอมก็คือ proportional integral แล้วก็ derivative term ซึ่งเราก็ยังไม่มีการประกาศตัวแปรค่าคงที่ K P K I K D แล้วก็ P I D เลย ก็ขึ้นไปประกาศตัวแปรก่อน เริ่มจากกำหนดค่าคงที่ของ P I D controller ทั้ง สาม ตัว ในที่นี้กำหนดเป็น K P เท่ากับ ห้า ที่เหลือเป็นศูนย์ไปก่อน แล้วก็ค่อยมาปรับจูนทีหลังก็ได้ เสร็จแล้วก็ประกาศตัวแปรสำหรับคำนวณค่า P I D ก็มีทั้งตัวแปร P I D value P I แล้วก็ D แล้วก็กลับไปที่ฟังก์ชัน calculate P I D ต่อ จากสูตรเรายังไม่ได้เขียนโค้ดของเทอม P I แล้วก็ D เนอะว่าคืออะไรบ้าง ก็มาเขียนก่อน P เท่ากับ error I หรือ integral term เนี่ยเราสามารถประมาณได้เป็นผลรวมของ error ที่ผ่านมาทั้งหมด บวกกับ error คูณกับ delta t นั่นก็คือ integral term เนี่ยจะเป็นการสะสมค่า error ตลอดเวลาที่ผ่านมา D หรือ derivative term สามารถประมาณได้เป็น error ปัจจุบัน ลบ error ก่อนหน้า แล้วหารกับ delta t หรืออาจพูดได้ว่า derivative term เนี่ยเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ error ปัจจุบันกับ error ก่อนหน้านั่นเอง และในส่วนของ integral error แล้วก็ previous error เนี่ยเราจะต้องอัปเดตตลอดด้วย integral error หรือผลรวมของ error ทั้งหมดก็จะเท่ากับ term i และ previous error ก็จะเท่ากับ error ทีนี้จากที่เราทำการประมาณค่าของ integral term ก็จะมีตัวแปร delta t ด้วยที่เรายังไม่ได้เขียนโค้ด แล้วก็ใน derivative term ก็เช่นกัน ก็มากำหนดตัวแปร delta t ก่อน ซึ่ง delta t เนี่ยก็จะเป็นความต่างของเวลาระหว่างการวัดค่าปัจจุบันกับค่าก่อนหน้า เริ่มต้นด้วยการบันทึกเวลาปัจจุบันเป็นไมโครวินาที โดยใช้ฟังก์ชันไมโคร จากนั้นก็คำนวณ delta t ในหน่วยวินาที โดยหาผลต่างของเวลาปัจจุบันกับเวลาก่อนหน้า เมื่อคำนวณเสร็จแล้วก็เก็บเวลาปัจจุบันไว้เป็น previous t เพื่อใช้ในการวนซ้ำครั้งต่อไปของ loop เสร็จแล้วในฟังก์ชันที่เราเขียนไปก็จะเห็นว่ามีตัวแปร previous t integral error แล้วก็ previous error ที่ยังไม่ได้ประกาศตัวแปร ก็ขึ้นไปประกาศตัวแปรก่อน ประกาศตัวแปร integral error previous error แล้วก็ previous t โอเค เราก็เขียนฟังก์ชัน calculate P I D เสร็จแล้ว นั่นก็คือฟังก์ชันนี้จะรับค่า error เข้ามา แล้วมาคำนวณเป็นค่า P I D value ซึ่งค่า P I D value นี้ก็จะไปควบคุมความเร็วของมอเตอร์ต่อนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมเอามาใส่ในฟังก์ชัน loop ด้วย หลังจากที่เราคำนวณค่า P I D value มาแล้ว ค่านี้ก็ต้องเอาไปควบคุมความเร็วของมอเตอร์ต่อไป เราก็จะเขียนฟังก์ชันควบคุมมอเตอร์แยกมาอีกฟังก์ชันหนึ่ง เริ่มจากประกาศฟังก์ชัน Motor Control ขึ้นมา แล้วก็เขียนฟังก์ชัน Motor Control ได้เลย ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ เราจะเริ่มต้นจากการกำหนดความเร็วของมอเตอร์ทั้งสองก่อน โดยความเร็วของมอเตอร์ซ้ายจะให้เท่ากับ Initial Motor Speed ซึ่งเราสามารถกำหนดค่าเองได้ แล้วบวกกับค่า PID value ที่ได้คำนวณมาจากฟังก์ชัน calculate PID เนาะ ส่วนความเร็วของมอเตอร์ขวาจะให้เท่ากับ Initial Motor Speed ลบกับค่า PID value แล้วก็อย่าลืมไปประกาศตัวแปร Initial Motor Speed และกำหนดค่าเริ่มต้นด้วย กลับมาต่อที่ฟังก์ชัน Motor Control ความเร็วของมอเตอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิน max หรือ min speed ได้ เราก็จะต้องเขียนโค้ดเพิ่มเติม เพื่อให้ความเร็วของมอเตอร์ถูกจำกัดอยู่ในช่วงลบสองร้อยห้าสิบห้า ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เพื่อไม่ให้มอเตอร์นั้นทำงานหนักเกินไป ทีนี้ก็เขียนโค้ดควบคุมความเร็วของมอเตอร์แบบที่เคยเขียนมาในคลิปก่อนๆเลย โดยให้ล้อขวามีความเร็วเท่ากับ right speed ซึ่งได้มาจากการคำนวณ based on PID value แล้วล้อซ้ายก็ให้มีความเร็วเท่ากับ left speed ทิศทางของมอเตอร์ก็ให้เดินไปข้างหน้าก็ใช้ high low high low แล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมเขียนฟังก์ชันนี้ไว้ในฟังก์ชัน loop ด้วย ที่จริงโค้ดก็แค่นี้ปรับจูนค่า gain แล้วก็ค่า initial speed ให้เหมาะสมก็เสร็จแล้ว แต่เราต้องการเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือ ต้องการให้หุ่นยนต์หยุดในกรณีที่เซ็นเซอร์ทุกตัวตรวจเจอสีดำ เราจะเริ่มจากสร้างฟังก์ชัน stop robot ขึ้นมา ก็เหมือนเดิมประกาศฟังก์ชันก่อน แล้วภายในฟังก์ชันก็สั่งให้หุ่นยนต์มีทิศทางการเดินเป็น low ทั้งหมด หรือไม่เคลื่อนที่นั่นเอง เสร็จแล้วเราจะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ยังไง ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การอ่านค่าจากเซ็นเซอร์เลย ไปที่ฟังก์ชัน read sensor value เพิ่มเงื่อนไขถ้าเซ็นเซอร์ทุกตัวตรวจเจอสีดำก็ให้มีค่า position เท่ากับ หนึ่งร้อย ละกัน ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนฟังก์ชัน loop นิดหน่อยก็คือ เพิ่มเงื่อนไขว่าถ้า position เท่ากับ หนึ่งร้อย ให้เข้าสู่ฟังก์ชัน stop robot หุ่นยนต์ก็จะหยุดเดินนั่นเอง ส่วนเงื่อนไขอื่นๆนอกจากนี้ก็ให้เข้าสู่ฟังก์ชัน calculate PID และ motor control ตามลำดับปกติ โค้ดเราก็มีแค่นี้เลย ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของการปรับค่าให้เหมาะสม และเนื่องจากคลิปก็ค่อนข้างยาวมากแล้ว เราก็จะขอยกเรื่องวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการปรับจูนค่า เพื่อให้หุ่นยนต์เดินได้อย่างมีประสิทธิภาพไว้ในคลิป PID Part สอง ซึ่งการปรับค่าเราก็แค่ปรับค่า initial motor speed แล้วก็ตรงค่า gain สามตัวนี้แหละ เพื่อนๆอาจจะลองไปปรับจูนกันดูก่อนก็ได้ ถ้าปรับค่าได้อย่างเหมาะสม หุ่นยนต์ก็จะสามารถทำงานได้ แต่ถ้าปรับค่าบางอย่างผิดพลาด โดยเฉพาะ เค ไอ มันอาจจะทำให้หุ่นยนต์ของเรามันวิ่งมั่วไปเลย หรือว่าเขาเรียกว่าระบบมันระเบิดนั่นเอง ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะ